ร่วมยลโฉม JR Air รถยนต์ไฟฟ้าอัจฉริยะแห่งอนาคต ครั้งแรกในงาน Thailand Motor Expo 2024 29 พฤศจิกายน จนถึงวันที่ 10 ธันวาคม 2567 ที่บูธ B17 Impact Challenger เมืองทองธานี บริษัทจุนเหยาออโต้ประเทศไทยจำกัด บริษัทผู้ผลิตและจัดจำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้า ในเครือเดียวกับบริษัทจูนเหยากรุ๊ป สร้างปรากฏการณ์ครั้งสำคัญในงาน Thailand Motor Expo 2024 ที่ให้ผู้เข้าชมงานได้สัมผัสกับรถยนต์ไฟฟ้าอัจฉริยะแห่งอนาคต JY Air เป็นครั้งแรก นับเป็นนวัตกรรมการเดินทางที่ก้าวล้ำจากการบินสู่การขับเคลื่อนบนท้องถนน ออกแบบเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคยุคใหม่ ที่มองหายานยนต์ที่เปี่ยมสมรรถนะ ด้วยเทคโนโลยีทันสมัย ความสะดวกสบาย ความคุ้มค่าในทุกมิติ และบริการพิเศษที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการ โดยในงานจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 29 พฤศจิกายน 2567 จนถึงวันที่ 10 ธันวาคม 2567 ณ บูธ B17 Challenger Hall Impact เมืองทองธานี
ครับสำหรับตัว จุนเหยาออโต้นะครับหรือ JYAIR นะครับต้องบอกว่าด้วยบริษัทแม่ของเราเองนะครับก็มีความตั้งใจนะครับที่จะ ทำตัวคอนเซปต์ของจุนเหยา Journey นะครับเป็นการสร้าง ecosystem สำหรับการเดินทางนะครับทั้งบนเขาเรียกทางอากาศและก็ทางบกด้วยเช่นกัน นั่นก็คือเหตุผลที่ว่าเราก็มีการ develop ตัวธุรกิจอีกอันหนึ่งเพื่อ fulfill ตัวธุรกิจ chain ของเขานะครับที่มีเพียงแค่สายการบินนะครับก็มีตัวรถยนต์ด้วยเช่นกันนะครับอันนี้คือวัตถุประสงค์หลักๆ
ไฮไลท์แล้วก็ความพิเศษ ของตัวยานยนต์
ต้องเรียนอย่างนี้ครับสำหรับตัวยานยนต์ของเราเนี่ยถ้าเกิดจะเอา key เลยเนี่ยก็คงจะเป็น เทคโนโลยีต่างๆที่เรา develop ขึ้นมาเองนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งซอฟต์แวร์นะครับเรารู้ทุกคนครับว่าฮาร์ดแวร์เราสามารถหาซื้อได้แต่ซอฟต์แวร์ต้อง develop นะครับขึ้นมาเพราะมันคือสิ่งสำคัญของการที่จะทำให้รถคันนี้นะครับ มีความเทคโนโลยีที่สูงที่สุดล้ำสมัยที่สุดมันอยู่ที่ซอฟต์แวร์เป็นหลักนะครับซึ่งทางจุนเหยาเองสามารถ develop ตัวซอฟต์แวร์ของตัว Battery Management System นะครับสามารถบอกระยะทางได้อย่างแม่นยำและรวมถึงไอตัว Smart Cockpit นะครับซึ่งสามารถที่ทำให้ทุกการเดินทางนะครับเต็มไปด้วยความสนุกนะครับแล้วก็ปลอดภัยด้วยเช่นกัน
JY Air เนี่ยค่ะแตกต่างจากยานยนต์แบรนด์อื่นอย่างไรบ้าง
ถ้าเกิดได้พูดถึงมุมของตัวรถไฟฟ้านะครับ เราคงจะแตกต่างกันไม่มากนักนะครับแต่ถ้าเกิดพูดในมุมของตัวซอฟต์แวร์ต้องบอกว่าเราซอฟต์แวร์ของเราเนี่ยค่อนข้างที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับเพราะมันใช้กับซอฟต์แวร์ในเครื่องบินด้วยเช่นกันดังนั้นพอมันใช้กับรถเนี่ยก็เลยทำให้ประสิทธิภาพมันสูงตามไปด้วยนะครับจึงทำให้การขับขี่ของทุกการเดินทางเนี่ยครับมันมีทั้งความสนุก ความปลอดภัยนะครับและรวมถึงประสบการณ์ดีๆที่สามารถสร้างขึ้นในห้องโดยสารของเราด้วยเช่นกันนะครับ
ส่วนโปรโมชั่นภายใน
สำหรับโปรโมชั่นภายในงานของเรานะครับ นอกจากตัว warranty ที่ค่อนข้างที่จะยาวนาน 8 ปีหรือ 150,000 กิโลแล้วนะครับ และรวมถึงตัวแบตเตอรี่ที่รับประกันสูงสุด 800,000 กิโลแล้วเนี่ย เราก็ยังมีตัว privilege ของตัวจุนเหยาแอร์ไลน์ด้วยนะครับ เป็นบัตรทองเป็น Gold Member นาน 3 ปี แล้วก็ตั๋วเครื่องบินนะครับ 4 ใบนะครับต่อปีนาน 3 ปีก็คือทั้งหมด 12 ใบนะครับที่มีให้ แล้วก็พิเศษในงานครับ ดอกเบี้ย 1.88 ครับ ซึ่งจะมีแค่ในงานนี้เท่านั้นหมดแล้วหมดเลยครับ
ค่ะอยากให้ฝากรถ JY หน่อย JYL
ครับสำหรับตัว JY AIR ก็ถือว่าเป็นรถรุ่นแรกของทางจุนเหยาออโต้นะครับ ต้องบอกว่าเป็นรถที่เราใช้เวลาในการพัฒนามากกว่า 2 ปี ผสมผสานทุกอย่างที่ทางจุนเหยากรุ๊ปเรามี ไม่ว่าจะเป็นความรู้ความสามารถเทคโนโลยีต่างๆ รวมถึงทีม R&D เราด้วยนะครับ เรามั่นใจว่ารถ JY AIR ของเราเนี่ยสามารถตอบโจทย์ทุกการเดินทางให้กับท่านได้นะครับ ขอบคุณครับ